สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด Subscribe ครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ สวัสดีแฟนคลับ FC
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
2,687 ท่านทางช่องธนดล คนขับรถบัสลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ขับรถบัสลำเพลิน Official มาโดนกะ มาโดนกะ นั่งจดให้อีหลาครับพี่น้อง ของวันนี้ก็จะให้อีหลาเลยจ้า ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเนาะพี่น้อง
วันนี้คุณย่านะครับ เดินทางมาพบอีหลาอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันจักหน่อย สวัสดีคุณย่าด้วยครับ มาหาหลาน มาเล่นกับหลานครับ มารอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบนี้ ฮะ เพิ่งมาบ่ อ๋อเห็นเด็กข่าวว่าสิมอบมาไล่อยู่หน้าเวทีพร้อม โอ้ย นี่แหละครับ มาหาอีหลาโดยตรงเลยครับพี่น้องครับ เอ้ย ครับ อุ๋งอิงอุ๋งอิง
ทุกวันยืนหนึ่งทุกวันถ้าเป็นไปได้จากของคร
แม่หน่อยถูกหวยไหมั
บโอเคครับพี่ตาม
แม่หน่อย
พี่บอก
ถือเลขบ่
นี่
พี่เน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 ่โฟน
นี่โฟนนะครับ 19
ให้อีหลา 200 คะแนน
บ่ซื้อเลขรถ
จ้าให้อีหลายมาอีกแล
ขอบคุณครับ
แหม 143
้ ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเนเน่โฟน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ก็ซื้อแต่
นะครับ
พี่น้อง
13มันออก
มาอีกแล้วพรุ่งนี้เตรียมเมาทั้งทั่วโลก
ลอตเตอรี่ก็ซื้อตั้ง
ครับ
12ใบ
วันที่2ครับ อย่าลืมจะผ่านเด้อ
9
ถือยื่นบ่
ฝากชมแช่เชียร์ครับมืออื่นครับ
ก็ได้
ฮักน้องให้สองเมา
ซื้อขึ้นซื้อ
ได้
ของผู้บริหารหนุ่มมาโก้โจยมนินทร์ครับ
ลง
ได้ถูกมือก็ว่ามาไล่ทิพย์เนาะ แมนครับพี่น้องครับเมื่อวานซีบีก็ลงมาและเด้ไปเบิ่งทีละ มาไล่ทิพย์ของได้
มันต้องมาเบิ่งผมไหลเห็นผมบ่ มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ มาแล้ว
ให้ น้อยพี่เนเน่จดไปแล้วนะครับจดแล้วคร
จดแล้วครับพี่เนเนั
บ่
พี่เนเน่ครับจดแล้วนะครับ
ระวังเขาด่าเจ้า <laughs> เจ้าว่าอ่าน
พี่จำได้อยู่พี่เนเน่ พี่เนเน่ครับผมจดแล้วนะครับ
ครับ อีหลากำลังข้ออยู่ครับข้อครับผู้ป่วยติดเตียงครับพี่น้องครับ เพิ่นมาบ่ได้ครับ
มาบ่ได้
เอาข้อ โอ้ยเบิ่งแล้วขนลุกเลยว่ะ ขนลุกครับพี่น้องครับเบิ่งดูขนผมลุก
หายไวๆเด้อจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผู้ป่วยติดเตียงครับเพิ่นอยากพ่อหนาอีหลาแห้งครับแต่ว่ามาบ่ได้ครับ
บอก
ก็เลยให้ข้อเอาให้ข้อคุยกันเอาครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นเบิ่งอีหลาทุกมื้อเพิ่นว่า
จ้า
ติดเตียงเลยบอก
จ้า
แม่ซูนบ่ได้ คันซูนก็สิเป็นสั่นเป็นสั่น
สู้ๆ ไอ้ลาบอกสู้ๆ แล้วครับ สู้ๆ เด้อ
สู้
เป็นกำลังใจเด้อ ขยันกายภาพบำบัดเด้อ อ้ายเด้อ ขยันเอาเด้อ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ขยัน ขยันกายภาพบำบัดเอาเด้อ
กายภาพ
เออ กายภาพ โอ้ย บอกผิด
เจ้าว่าหยังก็ว่า
บอกผิดบอกถูก
เป็นกำลังใจเพิ่น
เป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจครับ เอาแม่ แม่ ไหนล่ะ
ได้ ได้
เอา เอา ได้คุยแล้ว เอา ดีใจหลายเนาะ ยายเนาะ
ได้บุญอย่างคักได้ลูก
ครับ
เพราะว่าเรามาบ่ได้นะ เพราะว่าเรามาบ่ได้ แม่สงสารเพิ่น เพราะว่าบ้านอยู่ติดกัน ลุกบ่ได้ เพียงแต่ป้อนข้าวกับแม่ป้อนเอาเนาะ
เออ
สงสาร ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับ ครับ ทุกอย่างมีเหตุและผลนะครับ ขยันกายภาพบำบัดเอาเด้อ
เตียง
เดี๋ยวก็หาย
ให้กำลังใจ
โอ้ เพิ่นเลยโทรมา บอกเป็นกำลังใจเพิ่น
พี่สาว พี่สาว พี่สาวอยู่นำ
เราบ่ได้เมีย
เมียมีแล้วก็เลิกกัน เพราะเราเลิกกัน
เพราะเราแบบนี้แล้วก็
แม่น เพิ่นก็เอาผัวใหม่ เพราะว่าคนไปบ่ได้ก็แม่น
แม่นๆ คันผู้บ่อันนั้นอีหลีก็ไปจังซี่ล่ะแม่ ไป
ผู้ใหญ่ซ้ำใหม่นะ
แม่สองคนก็ได้เบิ่งเล่า
มันก็อยู่ใกล้กันบ้าน เพื่อนบ้าน
มันเป็นตาต้นแห้ง
โอ้ย เราให้นำเราเลย เป็นผู้ใดก็จะที่ตัวแม่เนาะ เฮ็ดนำเฮากัน
แต่ว่ามาค่ำโพด คันแม่นแต่เว็นก็สิให้ไปหาอยู่ มันค่ำแล้วเนาะ มันก็
แม่เฮ็ดครัวอยู่นี่ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่า พวกมันบ่อยมา เพิ่นไปกินข้าวนะ เพิ่นว่ารถมาแล้วมาวินแน่อยู่เนาะ น้องผู้นี้มันอยู่คนละคุ้ม เพิ่นนี่อยู่คุ้มนำเธอนี่ล่ะ ก็เลยว่า เอาพาข้อยไปหาอุ๋งอิ๋งได้บ่ เพิ่นว่า อุ้ย เพิ่นสิมีเวลาให้บ่ ก็ว่า ก็เลยลองมาเบิ่ง
น้องก็มาค่ำ น้องบ่มีเวลา
แม่น
โทรเว้าจังซี่ก็ได้เนาะ โทรเว้าจังซี่แล้วก็
เห็นกันก็ดี
ก็สิมีกำลังใจ มี
ก็สิมีกำลังใจขึ้นมาล่ะ
เอาครับ ครับ ขอบคุณแม่ๆ ครับ ขอบคุณพ่อๆ ครับ ครับ
สู้ๆ เด้อแม่เด้อ
สู้ๆ ครับ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจครับ ครับ
คันได้เบิ่งเว้ากับลูกสาวแล้วก็สู้
สู้นั่นแหละ แม่น มาต่อ ธนดล เท่าไหร่แล้ว ไปต่อครับ พี่น้องครับ มาแล้วครับ
พี่อะไรเนี่ย
X โอ้ย ภาษาต่างดาว
ศิลปิน
ทุ่ม 38 นาที โอนให้อีหล่า 200 คะแนน โอนแล้วครับ ขอบคุณครับ
เราสอบแล้วเด้ สุสายใยห้ามล่าเด้เราว่า
ครับ ขอบคุณครับ ตั้งชื่อมาลัยทิพย์ยืนหนึ่งธนดล ว่าซั่นว้าว
เอาจังซั่นเลยบ่พี่น้อง ฮะ เอาจังซั่นเลยบ่ เอาจังซั่นเลยบ่
นิดหน่อยน้อย
เอาอย่างนั้นไหม อยากได้แบบนั้นไหม
วอร์มเสียงค่ะศิลปิน วอร์มเสียง
ประธานบ้านยืนหนึ่งมาแล้ว พี่นโม
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน เดี๋ยวตั้งชื่อมาลัยทิพย์ยืนหนึ่ง
พี่เราจะมาไม่ได้ขึ้นมัว เดี๋ยวถามว่ามึงก็ได้ซื้อเกิดมาเนี่ย
โอเค แซะมาแซะกลับไม่โกงว่าซั่น ครับผม
ใจเย็นพี่โดน โอเค โอเคครับ ถาม
ไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
หันมามึงยิงไง หมุนกันอีก หมุนกันอีก
เอาหัวแรกก่อน เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวหัวแรกก่อน
พอแล้ว พอแล้ว เอฟซีว่าบ่ได้ยิน
ย่างไป
ว้าว นี่คืออีกไง บ่เห็นครับ
บ่เห็น
เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตำตึ้งเลย
ตำตึ้งเลย สีหยัง
เราไม่ต้องกิน เรามาลัยยืนหนึ่งดีกว่า
แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวา
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ มื้อนี้อย่าลืมฝากครับ เวลา 9 นาฬิกาครับ วันที่ 2 นะครับ ฝากชมเชียร์นะครับ เพลงฮักน้องได้สองเมาครับ ของผู้บริหารหนุ่มมัดโกโจ ยมนินทร์ครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับ แล้วก็มื้ออื่นอย่าลืมอย่าพลาดครับ มื้อแรกครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ บัตรราคา 333 บาทนะครับ วันที่ 2 3 4 ผู้ใดซื้อเป็นโปรรายวันก็ได้นะครับ วันละ 129 บาทนะครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องเสี่ยบี้ OFFICIAL ด้วยนะครับ ดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ อีกนิดเดียวจะถึงแสนแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ